โอ้โห ขึ้นเลย ขึ้นเลย เมื่อเช้าคุณยายโทรมาบอกว่า ไอ้หลานตัวดี ถ้าแกเก่งจริงละก็ แกมาเอาสมบัติก่อนที่จะไปโรงเรียนสิ <laughs> มันขึ้นนะ มันทำให้ผมขึ้นมากเลย คุณยายท้าทายผมว่า ท้าทายใคร คุณยาย นี่มันหลานคุณยายนะเว้ย ได้ดิ ด้วยการที่เรานั้นใส่ชุดนักเรียนมาแล้ว เราจะไม่ให้ชุดนักเรียนนั้นเปื้อนเลือดแม้แต่นิดเดียว เข้าใจ ไม่ให้เปื้อนเลือดเลย เข้าใจไหม คุณตาคุณยายก็ห้ามจับ ห้ามตก ห้ามอะไรทั้งสิ้นน่ะ เลือดต้องไม่ลด วันนี้ต้องใสๆบอกแค่นี้แหละ ใสกิ้งเลยอ่ะ รู้จักไหม ฟึบ โอเค ฟึบ ปลอดภัย สบายหายห่วง แล้วจะหาว่าผมนั้น รังแกคนแก่ ก็ไม่ได้นะ โอเค มาสิ ฟึบ ไปละจ้า วู้ฮู้ แล้วจะหาว่าผมไม่เตือน ถ้าเจอหน้ากากน้องซาเลนดีน่าเร็วหน่อยก็ดี เพราะว่าหน้ากากน้องจะช่วยเราได้ หรือว่าจะเจอ ปืนป๊อกแป๊กก็ได้ เฮ้ยเราเจอของอะ ติดทำไมนักหนาเนี่ย เอาจริงๆนะ แม่ติดได้ก็ติดใหญ่เลยนะ เอาจริงๆ <laughs> ติดแล้วติดใหญ่เลยนะ เดี๋ยวนี้แหม พอติดได้นี่เอาใหญ่เลย โอเค เราเจอปืนลูกโม่ แม่สวยงาม ไปละ ปึ๊บ สามเหลี่ยมด้านขวา ไม่จำหรอก เดี๋ยวค่อยไปสุ่มเอา เฮ้ยจริงๆนะ ตั้งแต่ยายติด ปึ้ม ดับไฟก่อน <laughs> ดับไฟก่อน เดี๋ยวรู้กัน ติดใหญ่เลยนะ ไอ้พวกเลเซอร์ พวกอะไรเนี่ย แหม ได้ดิ คิดว่าผมต้องกลัวไหม คิดว่าผมต้องกลัวไหม ฟึบ นี่ไง เอาไป แล้วก็กุญแจแดงมา เฮ้ย เราต้องเอาไม้ไปนี่หว่า คุณยายล่ะ โอ้ย เรียบร้อย เอาเกดดี้เกดป๋าโดน เอาเฮ้ยตก มาดิ มาดิ ฟึบ เราต้องเอาของก่อน เอาไม้ เอาไม้ นี่ไงหวัดดีบ๊อบบัก วีด บึ้ม วู้ฮู้ สวยงาม บ้านนี้เป็นของเรา <laughs> ก็ดื้อนิดหน่อยอะนะ แต่ก่อนจะไปโรงเรียนก็ขอนิดนึงอะ ก็ไม่ได้เท่าไรนี่ ฟึบ โอ้โห เอาปืนลงไปก่อน แล้วเบิร์ดอยู่นี่ ไม่มีของ เฮ้ย เดี๋ยวไอ้นั่นมันเปิด โอ้โหเดี๋ยวห้องนิรภัยมันก็ไอ้นี่หรอก ฟึบไฟเปิดขึ้นมาเฮ้ยวันนี้ออกทางไหนก็ได้นะ เพราะว่าต้องรีบไปโรงเรียนน่ะ ขอออกทางไหนก็ได้โอเค 4424 4424ฟึบ มีปุ่มตรงนี้ด้วย ยังไม่ได้เอาแผ่นเหล็กมาเลยฟึบ เอาละนี่ไง ฟึบกระโดด มา คุณยายอยู่ไหนวะ เรียบร้อย เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เฮ้ยแผ่นเหล็กอยู่นี่ ฟึบ ใจเย็นๆใจเย็นๆ4 4 2เราต้องเล่นอย่าง safe safe ระมัดระวังปามี่ใจเย็นๆเพราะฉะนั้น นายชอบใจร้อนอ่ะ ฟึบ เร็ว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 เปิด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  สามเหลี่ยมขวา เรียบร้อยวู้ เฮ้ยไข่ควงโอ้โหคุณยายเกดี้โดนคนเดียว แล้วไปไหนกันหมดอ่ะ แล้วไปไหนกันหมดอ่ะ โอ้โห บ้านดี ฮัลโหล คุณตาไอ้บ๊อบไอ้บักอ่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งไป คุณตาอย่าเพิ่งไปคุณตาอย่าเพิ่งไป ไอ้บ๊อบไม่อยู่อ่ะไอ้บักไม่อยู่อ่ะเออ โดนไหม โอ้โห โดนแต่ไอ้บ๊อบว่ะ ไอ้บักไปไหนวะ อย่าบอกโดนกับดักคุณยายอ่ะ ฟึบ ด่วนเลยจ้าด่วนเลยเอ้ยเอ้า เอ้ยโอ้ตัวไม่ตายตัวไม่ตายโอเค ตัวยังอยู่เว้ย วู้ ดูว่าตัวตายแล้ว <laughs> ตกใจหมด ดูว่าไปแล้วดูว่าเลือดลดแล้วต้องเล่นใหม่อีกไม่ได้ ฟึบ ใครเห็น ใครเห็นไอ้บักเห็นด่วนเลย ฟึบหมุนหมุนก่อนที่มันจะลงมา ไอ้บักเดียวไอ้บัก <laughs> ถูกบุดแล้ว <laughs> วู้ ค่อยออกไปค่อยออกไปมันอยู่แน่มันเฝ้าแน่ เอาไงล่ะ ฉันจะเป็นต้องรีบไหมไอ้หน้ากากน้องซาเลนดีด้าไปไหนเนี่ยไม่มาช่วยพี่เลย ถ้าน้องมาช่วยพี่ดีคงจะแบบง่ายกว่านี้ จ้า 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 ฟึบ เอาละ เอาละแกไล่ฉันแบบนี้ใช่ไหม แกชอบไล่ฉันนักใช่ไหม ได้ดิ ดีงั้นดับไฟ <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อน สบายมาก ถ้าดับไฟนี่คุณตามองเห็นเราแค่คนเดียวเพราะฉะนั้น เราต้อง safe หน่อยอะเลือดลดไม่ได้จริงๆว่ะขี้เกียจไปซัก เสื้อ สวัสดีครับคุณยาย ไม่มีของเลยเหรอข้างล่าง ฟึบ ไม่มีของเลย ปืนก็ไม่ได้ใช้ เอ้าใครโดน <laughs> ไอ้บักโดน <laughs> วู้ ปืนก็ไม่มีหน้ากากนกซาเลนีน่าก็ไม่รู้ไปไหน แล้วตูไม่ได้สังเกตตูยิ่งรีบๆอยู่ ออกข้างหน้ามันนี่แหละ นี่ เอาลงไป เอาฝากลูกเบิดไปด้วยเดี๋ยวต้องใช้ ฟึบเราเอาแผ่นดิส โดนอีก <laughs> ไอ้บ๊อบโดนอีก เฮ้ยน่าสงสาร แผ่นดิสอยู่นี่ คุณตาทำอะไรอ่ะ ฟึบ ฮู้ ทันเว้ย ไอ้ด้วง กินอาหารให้อร่อย <laughs> อาหารเย็นของแกน่ะจะเอามาฝาก ตอนนี้มันขาดอะไร มันขาดกุญแจสีทองอะ แล้วก็ วาวข้างล่าง เราจะหาจากไหนวะหาไม่เจอแล้วข้างบนเราเคลียร์หมดแล้วรหัสผ่านเฮ้ยนี่ไงกุญแจสีแดง ตัวเฟี้ยงมาตรงไหนเนี่ย อันนี้น่าจะได้กุญแจสีทองอะ ตัววาวเฮ้ยอันนี้เราขันแล้วปะเลดคี <laughs> แล้วเดี๋ยวนะแล้วตัวเฟี้ยงลงมาถึงข้างล่างเลยเหรอ โอ้ถามจริง อาวุธก็ยังไม่ครบ ตอนนี้เราจะทำไงดีวะ เดี๋ยว ขอตั้งสติก่อน ฟึบ ไป ผ่านฉลุย ใช่อี ใช่อี เอาไงดี เฮ้ยโอ้โหเจอแล้ว ฟึบเอาปืนครบสักทีไว้ ได้แล้วสิอย่างนี้ มา ได้เวลาสนุกแล้วสิ คุณยาย วางไม่น่ารักเลยนะคุณยาย อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวฟึบ เดี๋ยว บึ้ม <laughs> ผมก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังเลยแล้วปืนไปไหนวะ เฮ้ยกระบอกปืนไปไหนวะ นี่ไงหน้ากาก เฮ้ย บ๊อบบักฉันเอง ฉันสแลนไง ฉันสแลนไงใช่ใช่ค่ะคุณยายหนูสแลนเอง <laughs> อยู่ตั้งนานแล้วเราก็ไม่ได้ดูอะ ฟึบอ๋อข้างล่างครบแล้วนี่หว่า เรียบร้อยฮะฟึบ อาวุธพร้อม หน้ากากพร้อมแต่ <laughs> เกือบจะจบแล้วเพิ่งมาได้เอาละเฮ้ยแต่เนี่ยเราต้องหายาด้วยนะ เราต้องเอาไปเผื่อนะเฮ้ย นี่ไงบาร์กหวัดดีหวัดดีค่ะคุณยายหวัดดีค่ะโอเค เพราะว่าโรงเรียนคุณครูแม่ชีกับโรงเรียนคุณครูบาดีเขาดุนะ เราก็ต้องเอาไปเผื่อ ทางนี้มีไหมนี่ไง เอาไปฝากหน่อยแล้วขวดอะเจอตรงไหนไหม ฟึบ เจอละสาย ครบ เหลือขวด ปืน ฟึบ โอเค มา ปลอดภัยสบายหายห่วงหน้ากาก <laughs> หน้ากากน้องออกไปก่อนมาช่วยพี่ช้าเหลือเกินขอบคุณนะที่ยังมาช่วยแต่มาช่วยช้าไป ช้าเกินไป ฟึบ มีของไหมไม่มีอันนี้กุญแจเหลืองชัวร์ 100% มาแล้ว ฟึบ ระวังจ่าเอ๋เนี่ย เฮ้ยเราหาขวดฟ้าไม่เจอว่ะ ขวดฟ้าไปอยู่ไหนวะ ฟึบ เอาดีลงมาก่อน ได้ของละ ชาแวม ชาแวม หาขวดฟ้าไม่เจออะ ตัวขวดฟ้า เอาไงดีวะเนี่ย ฟึบ ทางนี้จะมีไหมไม่มี เราได้สมบัติ2ชิ้นละ ขาดอีกชิ้นเดียว วาวอยู่ข้างล่าง แล้วเราเอาวาวไปไหนวะเนี่ย อะไรครับคุณตาอะไรครับ มาทำไมเนี่ย <laughs> มาทำไม หวัดดีบาร์กหวัดดีหวัดดีคุณยายหวัดดีหวัดดีให้หมดเลย เอ๊ตัววาวไปไว้ไหนอีกวะ อะไรบ๊อบอะไร เอาวาวไปไว้ไหนวะโอ้โหทีนี้ตูก็ลืมอีกแก ตูขันยังข้างล่าง ฟึบ ฟึบ นี่ไงโอ้โห ยาสำเร็จรูปพร้อมฮะ เฮ้ยโอ้โหไอ้วาวนั่นตูลืมไปไว้ไหนวะ ชิปแล้ว โหนอนกอง <laughs> นอนกองกันเกลื่อนเลยตูรู้สึกผิดขึ้นมาทันทีเลยเฮ้ยเอาวะ แต่เหมือนตูจะลืมละ หานู่นหานี่ไปฮะลืมเฉยเลย ไอ้ที่หมุนวาวอะฟึบโอเคได้ของแล้วนี่ไงเรียบร้อยวู้ เอาไปเผื่อเอาไปเผื่อไว้ใช้ที่โรงเรียนเพราะเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้อยู่แล้ว มันเต็มอยู่ไง ฟึบ เอาไว้ตรงนี้ เอาของมา ไว้ตรงนี้ จ้าเอ๋ อยู่นี่จ้าสเลนดีน่าอยู่นี่เอง <laughs> วู้ แล้วก็อีกก้อนหนึ่งโอเคครบ อันนี้เรายังไม่สามารถเอาออกได้เฮ้ยมันได้มาแล้วนะวาล์วหมุนน่ะ แล้วมันลืมไว้ไหนวะ มาดิ นี่3ก้อนเน้นๆ ฟึบ ไปต่อจ้ะ หาของขาดอีกอย่างเดียว ขาดตัวหมุนนี่ไง ดูได้แล้วตัวยังไม่ได้เอาไปใส่เลย วู้ ขอบคุณ ขอบคุณ ฟึบ มาจากข้างล่างได้ด้วย <laughs> มาจากข้างล่างได้ด้วย มาจ้าเออีก เรียบร้อย3ชิ้นครบครับผมวู้ มาดิ มาดิ มาดิคุณยาย คุณยายคะ หนูเซเลนดีน่าหลานรักเองค่ะคุณยาย คุณยายคะ นี่ไง <laughs> เป็นไงอ่ะโยนได้ดูด้วยโยนได้ดูต่อหน้าเลยเฮ้ยคนจะไปโรงเรียนก็ไม่ให้ไปใช่ไหมคุณยาย มันเป็นยังไงอาการอ่ะเอาไอ้บ๊อบโดนก่อนไอ้คุณยายโดนไอ้บักโดนไอ้บักโดนไหนคุณตาคุณตาอยู่ไหน มาดิ อยู่ไหนอะมาดิ เฮ้ยนี่ไงคุณตาโดนดิฮู้ฮู้ ครบเซตเอาละ มาถึงเวลาแล้ว มาถึงเวลาแล้วออกได้ยังอันนี้ออกได้แล้วเนาะ ฟึบ มา กลับบ้านด่วน ปล่อยเขาไปปล่อยเขานอนไปนอนอย่างสงบทุกคน ไปแล้วจ้าวู้ ขอตัวลานะเดี๋ยวยานี่แพ็คใส่กระเป๋าด้วยไปละ โอ้ยหลานตัวดีเฮ้ยแกแสบมากนะเฮ้ยข่าวนี้แหละฉันโกรธของจริงแล้วจำเอาไว้เฮ้ย